ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอุ้ม G45 นะวันนี้ก็อยู่กับเกม DAWNLANDS นะครับเป็น EP ที่ 3 แล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราหลังจากที่เราส่ง quest เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาลอง craft โต๊ะกันดูดีกว่านะตอนนี้ผมได้ธนูมาแล้วครับเนี่ยธนูสีน้ำสีเขียวนะเดี๋ยวลองใช้ก่อน เอ้ายิงไม่โดน <laughs> ให้ตายเถอะ แต่เราไปเก็บลูกธนูกลับมาดีกว่านะ เนี่ย มันก็จะกระตุกหน่อยนะครับเพื่อนๆนะคือ เราเล่นในโทรศัพท์นะ โทรศัพท์ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีการคราฟโต๊ะกันดูดีกว่านะครับซึ่งผม เมื่อก่อนผมเล่นในคอมนะแล้วมัน ไม่เหมือนเล่นในโทรศัพท์ครับ รู้สึกว่าเล่นในโทรศัพท์ปุ่มมันจะ เยอะปุ่มมันจะเยอะ โดดกระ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 โดด อุ้ยเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะขอล่าก่อน ปัง เอาตายไหม ตายแล้วครับ มันคือ หมูป่าแก่ นั่นเอง เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านนะ ซึ่งบ้านเราอยู่ตรงนี้ครับ กลิ่นหอมภารกิจเนื้อย่างไปฐานทัพครับฐานทัพ มันไม่ใช่บ้านนะมันคือฐานทัพ ซึ่งฐานทัพเนี่ยมันสามารถย้ายไปได้นะครับ แต่ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะแล้วมันก็จะปลดล็อกฐานทัพให้เรานะครับเป็นเนื้อเรื่องนะ อ๋อเราต้องไปรายงานกิวอีกนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ผมขออนุญาต สร้างก่อนนะตรงนี้มันคือที่ให้เราสร้างครับ จริงๆเราสร้างได้นะเนี่ย ไอ้ตรงนี้มัน อ๋อเราต้องจัดพิธีคืนดอกไม้ก่อนคืนดอกไม้ครับ ก็ ไม่รู้ว่า เราต้องปลดล็อกตัวนี้ให้ได้นะ เฮ้ยมันจะกระตุกทำไมวะเนี่ย โหรู้สึกกระตุกอย่างแรงเลยครับ ขอตั้งค่าใหม่ก่อนนะเพื่อนๆ ตั้งค่าครับตั้งค่า เอ้ากดไม่ไปอีก เอาชีวิต ชิบหายละ ตั้งค่าเพื่อนตั้งค่า เอาไม่ให้ตั้งก็โอเคไม่เป็นไร <laughs> แล้วลองคราฟโต๊ะผมอยากรู้ว่ามันคราฟตรงไหนมันกดยังไงวะ อะ เนี่ยมันขึ้นมาให้เราคราฟได้นะแต่ผมไม่รู้ว่ามัน เนี่ยไอ้เตาย่างเนี่ย มันไม่มีปุ่มบอกว่าเอ้ยให้คราฟเห็นไหม งงใจ ผมมันแปลกว่ะ ทำไมมันคราฟไม่ได้ เราต้องกดมาตรงนี้สูตรอันนี้สูตรอาหารครับ ตรงนี้ธนูไฟ ถ้าเราจะคราฟโต๊ะ แปลกมากเลยนะ เนี่ยกดแช่แล้วนะเพื่อน คือผมกดแช่แล้วนะ มันไม่มี ครับ ไม่ได้ด้วย ครับ โอเค อุ้ยภาพสวย สงสัยมันจะให้เราต้องให้เราปลดล็อกก่อนครับนะ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนอันนี้ ภาพสวยดีเอาไปตั้งหน้าปกครับ โอเคบันทึกไป นั่นแหละสวยสวย โอเคไปต่อครับ เอ็ดเวิร์ดให้เราทำอะไรวะเอ็ดเวิร์ดเดี๋ยวคุยก่อนนะ มีอะไรขาดหรือเปล่าก็มาดูสิ มีอะไรขายบ้าง คุณค่อยพิจารณาฉันจะไม่เร่งคุณนะ กระเป๋าอุ้ยเงินไม่พอ ยารักษาชีวิตยาโจมตียาส่งตัว ซื้อยาส่งตัวก่อน อันเดียวพอครับ ประหยัดประหยัดนะ หลักผูกม้าบาซาสถานการณ์หนึ่งดูเหมือนว่าจะทำงานหลายปีก่อน เกี่ยวกับความชั่วร้ายเกี่ยวกับแท่นผนึก โอเคผมรู้ละ ผมเคยอ่านมาแล้วนะ โรสอะไรของโรสวะ พรุ่งนี้คุณต้องการกินอะไรฉันจะกินเห็ดใหม่เห็ดย่างเห็ดต้มดีคะ เปลี่ยนรสชาติบ้างดีไหม คุณพูดหน่อยเดี๋ยวฉันคิดดูก่อนล่าสัตว์พอดีเลยมีเนื้อดิบอยู่ ตกลงฉันจะ อะไรฉันแต่ฉันไม่ทำอาหารเห็ดมานานแล้วเข้าใจแล้วเว้ย ฮีโร่ผู้ใจดีงั้นฉันจะอยู่ที่นี่เพื่ออาหารมื้อใหญ่ อุ้ย ตอนนี้อากาศหนาวนะครับ จริงๆต้องใส่เสื้อนะ อันนี้แท่นเริ่มต้นครับ ก็ถ้ามันมีอะไรชำระล้างเราก็จะสามารถเก็บ อะไรจากตรงนี้ได้นะ สามารถเรียกมอนมาให้เรายิงได้ครับตรงนี้ ผมอยากรู้ว่าถ้าเรายิงมา <laughs> ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เก็บ เฮ้ย ตรงนี้มี ไอ้ใบไม้ เราเก็บของดีก่อน เดี๋ยวรอมัน drop เอ้ย ใบไม้ที่ร่วงหล่น จริงๆ กิ่งไม้มันสามารถเอาไป craft เป็น ของดีได้นะ อ๋อ ม้าเราไม่สามารถที่จะ ตีมันได้ครับ เราต้องฝึกฝนมันอย่างเดียวนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาปลดล็อกตรงนี้ดีกว่าครับ ตรงนี้มันจะให้อะไรเรานะ เฮ้ย มันจะให้เราป้องกันแท่นไอ้นี่นะครับ ใช่ไหม เริ่มต้นท้าทาย ทุบเปลือกไข่ให้ได้มากที่สุด ไหนว่าเปลือกไข่ ไข่อยู่ไหนว่าไข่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  อ๋อนี่ไง เขาบอกว่าให้ได้มากที่สุด ไหนวะ อ๋อเนี่ย อยู่ข้างล่าง มองไม่เห็น โอ้โห เก็บ เปิดกล่องสมบัติ โอ้โห ได้ปีกนก อะไรวะเนี่ย ก็ดีนะ ได้สมบัติด้วย นะครับ ชำระล้างนะ ตรงนี้มีที่ทำความสะอาด ชำระล้างครับ เยี่ยม หมดเลย อุ้ย ข้างหน้ามีจุดที่เราตายเลย อุ้ย ตรงนี้มีสมบัตินะ แต่จริงๆเราต้องคราฟครับ เราต้องคราฟจอบนะ มาขุด คราฟอีเตอร์มาขุดครับ แต่ผมสร้างโต๊ะไม่ได้วะ ทำไมวะ มันสร้างไม่ได้วะ งงมากเลยนะ ไอเราก็งงว่าทำไมมัน สร้างโต๊ะไม่ได้ สุดรับภารกิจ ร้านค้า อุปกรณ์ อ๋อ ฟรี โอเค ลองซื้อดู ไปกันต่อ วิหมอกลง มืด